การส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ SME ของรัฐบาล ด้วยการออกเงินกู้ บสย ทำให้ผู้ประกอบการมีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุน เพื่อนำมาเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ เช่น ความสำเร็จของการแปรรูปผักแนวใหม่ ในรูปแบบของผักอัดเม็ด ซึ่งผ่านกระบวนการคัดสรรผักสดที่มีคุณค่าทางอาหาร ผ่านการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีทางวิศวกรรม และวิทยาศาสตร์ทางอาหาร
โครงการ SME ของสนชนี่ฮะคือช่วยสนับสนุนให้ภาคเอกชน พัฒนานวัตกรรมนี้ให้เกิด ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกสู่สังคมนะครับ
การยกระดับธุรกิจ SME ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ เช่น กระทรวงอุตสาหกรรมร่วมเป็นพี่เลี้ยงในแต่ละธุรกิจมากขึ้น ทำให้ผลิตภัณฑ์ในธุรกิจ SME มีคุณภาพ